สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับการตรวจสอบเอ่อลิงก์วิดีโอต่างๆใน YouTube ว่าวิดีโอไหนเป็นความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ จากแหล่งข้อมูลจริงนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนโหลดแอปสองตัวนี้มา Gemini และ จี พี ที โลโก้ของแอปทั้งสองแบบภาพที่เห็นนี้เลยนะครับ นี่คือการตรวจสอบไม่ใช่ความเชื่อ ทุกวันนี้เราดูคลิปเป็นจำนวนมาก แต่แทบไม่มีใครบอกเราเลยว่าคลิปไหนจริงแค่ไหน หลังจากทุกคนดาวน์โหลดแอปสองตัวมาแล้ว ขั้นแรก เปิดสองหน้าจอแบบนี้ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการตรวจสอบ ผมต้องการเลือกวิดีโอนี้ เราก็กดตรงจุดสามจุด เสร็จแล้วเราก็กดแชร์ เลือกคัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับ จากนั้นก็เลือกตรงขีดตรงนี้ข้างบนเพื่อเปลี่ยนหน้า เราก็เปลี่ยนหน้าเมนูไปที่หน้า Gemini แล้วเราก็นำลิงก์วิดีโอไปให้ Gemini นะครับ เพื่อแปลงสิ่งที่พูดในคลิปให้เป็นข้อความทั้งหมด จากนั้นก็รอ Gemini สักครู่ครับ จากนั้นเราก็กดคัดลอกทั้งหมด และนำไปใส่ในกล่องข้อความของ จี พี ที แบบนี้ แล้วด้านล่างให้เขียนว่า บทความนี้มีความจริงอยู่กี่เปอร์เซ็นต์
ตอบตรงไม่อ้อมนะคะ บทความสรุปนี้จริงเชิงวิชาการประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ต้องเข้าใจว่าเป็นความจริงแบบกรอบตีความ ไม่ใช่ความจริงแบบข้อเท็จจริงปิดตาย แยกให้ชัดเป็นชั้นจริง ฮัชส่วนที่แข็งจริงสูง ทำพาสทหารที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ยืนบนหลักฐานจริงไม่เถียงกันมาก ทวารวดี เป็นพุทธศาสนิกชนจริง มีหลักฐานโบราณคดีชัดธรรมจากพระพิมพ์จารึกบาลี การผสมพุทธ ฮินดูในอุษาคเนย์มีจริง ไม่ใช่ของไทยล้วน เป็น pattern ทางภูมิภาค ขอมารับพุทธมหายานและเถรวาทภายหลังจริง ยุคพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดและหลังจากนั้น ตรงนี้ถือว่าเนื้อแท้ใช้สอนได้ ใช้อ้างได้ ส่วนที่กลางจริง แต่แต่ยังถกเถียง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้คือพื้นที่วิชาการไม่ใช่ความเท็จ แต่ยังไม่ฟันธง แนวคิดกษัตริย์แบบสมมติเทพ พระโพธิสัตว์ มีหลักฐานสนับสนุนบางชิ้น แต่ยังไม่ครบทุกยุคทุกพื้นที่ จารึกวัดสมาเมืองตีความได้หลายทาง นักวิชาการไม่ได้เห็นตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ทวารวดีเป็นต้นแบบสถาบันกษัตริย์ไทยโดยตรง เป็นสายส่งทางวัฒนธรรม มากกว่าสายเลือดตรง พูดง่าย มีเหตุผลรองรับ แต่ไม่ใช่ใช่คำตอบสุดท้ายของวงการ ส่วนที่เชิงอุปมาเล่าเรื่องมากกว่าหลักฐาน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องรู้ทัน ไม่ใช่ผิด แต่เป็นภาษาการเล่าคำว่า ดี เอ็น เอ พุทธ เป็นอุปมา ไม่ใช่หลักฐานเชิงโบราณคดี การโยงชื่อกรุงเทพธวารวดีศรีอยุธยา ว่าเป็นความทรงจำบรรพชนโดยตรง เป็นการตีความเชิงเชิงสังกัด ไม่ใช่เอกสารราชการยืนยัน ตรงนี้เหมาะกับคลิป บทความเล่าเรื่อง ไม่เหมาะกับงานวิชาการแข่ง สรุปปีแบบไม่โลกสวย ถ้าถามว่า มู่ไหม ไม่มู่ ถ้าถามว่าคือความจริงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ไม่ใช่ ถ้าถามว่าใช้เป็นฐานคิดวิเคราะห์ประวัติศาสตร์ได้ไหม ได้และดีด้วย นี่คือประวัติศาสตร์แบบหัวก้าวหน้า รู้ว่าหลักฐานมีรู้ กล้ายืนในพื้นที่สีเทา ไม่เอานิทาน แต่ก็ไม่แข็งจนตาย ด้านพูดแบบคำคมปิดท้าย Open quote มันไม่ใช่พระไตรปิฎกแต่มันก็ไม่ใช่นิยายวัด
แล้วเรามาตรวจสอบความจริงไปด้วยกันนะครับ ขออนุญาตเจ้าของคลิปวิดีโอนะครับ แต่ก็ไม่ใช่คลิปที่บอกเล่าเกินความเป็นจริง หรือไม่มีหลักฐานด้านวิชาการรองรับ ไม่ใช่จะไม่น่าดูนะครับ มันก็น่าดูดี เพราะทำให้ใครหลายคนรวมตัวผมด้วย จินตนาการไปได้ไกลอีก ผลที่ได้ไม่ได้บอกว่าใครโกหก แต่บอกว่าส่วนไหนมีหลักฐานรองรับแค่ไหน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ